ตามหลังกันไปนี่สองคันสามคัน
เมื่อนี่สิไปเออบริจาคน้ำเพราะว่าไอ้โรงงานกระทิงแดงมันเฟินไฟใหม่แถวนั้นก็เลยไปบริจาคน้ำกับน้องเม่กับไอ้สาวแตนกับบ้าวแหล่ <laughs> ไปกันครอบครัวสองครอบครัวนี่
สามแสน สามมิ่ง
ส่วนกันไปสาวมิงนี่น้องพี่เห็นบ่
ป้า มีสามมิ่งนำบ่
อ้าวไปซอยเพิ่นอันแจกน้ำให้เพิ่นกินก่อน
เรานี่บ่เฮา
ซอยพี่ซอยน้องเฮา
เรียบเรียบน้ำหมอนี่บ่
อืม
เรียบไปน้ำหมอนี่บ่
ใช่ใช่อ๋ออันนั้นพี่เอหรือเปล่า
เอาน้องเมย์ไปแล้วบ่อยู่ไหนล่ะไปแล้วนี่
นี่นะ
เสร็จน้องเมย์เขากล่องเรื่องงานเอาตะแลกับน้องมิ่งน้องอัน
อ๋อเต็มเลย
เอาน้ำไปบริจาคเขา
ยัดเลย
เรื่องมันไปสองลาม
โอ้เต็มรถเลยเนาะ
นี่แต่ตากล้องเลย
โอ้ยบุญหนักบุญหลายเลยวันนี้
อืม
อ๋อเราตาแหล่ผลบุญ
ผลบุญเลย
<laughs>
นี่แหละรถคันนี้แหละ
นี่
ตัวเอาไข่
สาวคนสวยเนี่ย
สวยด้วยนะ
เด้น้องลี่คนสวยนี่ <laughs> เอาน้ำไปบริจาคเต็มรถล่ะเต็มรถจะติ๋มนี่เพื่อนเอาไปบริจาคไฟใหม่เอ๊ะไฟใหม่ไอ้โรงงานบ่กระทิงแดง
เออ
ก็แย่แหละสตาร์ทรถไปแล้ว
เนาะ
เออจะไปละเด้อ
อาจอาจจะแบบเป็นแคมป์แบบนี้เนาะมันใหม่เนาะ
มันใหม่แบบนี้บ่
แนวเออแบบใหม่พนักงานไอ้นี่เฮ็ดหมู่บ้านเด้เป็นแคมป์
บ่ โอ้แสดงว่าเขาก่อไฟแม่นบ่
เออเอาก่อไฟน่ะสิไฟลัดวงจร
ก่อไฟพวกไอ้เออพวกก่อสร้างเขาก็บ่มีแก๊สได้มิ่งเขาสิใช้อันแบบเตาถ่านแหม
แต่ก็มีบางคน
ก่อเตา มันก็มีบางคนก็มีบางคนเขาก็บ่ใช้
แล้วแต่ไผสิใช้ ช่วงนี้แก๊สมันแพง
อืมเขาก็เลยทานใส่ถ่านไปก่อนแก๊สขึ้นนี่แหละการเดินทางสิไปบริจาคน้ำพู้นน่ะนี่แหละสิไปซอยกระทิงแดงเด้อพี่น้องไปกับผอกับเพื่อน
อืมในทางใหม่เลยน้ำท่วมได้แถวนี้ที่ก่อนท่วมเบิดเครื่องแข้งอยู่
นะ
เอ้ยเครื่องที่ซ้ำขาเครื่องขา
เนี่ยหมู่บ้านนี้
นี่เฮ็ดใหม่เลยนี่ทางเลยเลย
อุ้ยบ่ได้เบิ่งน้ำได้เบิ่งน้ำ
โอ้ย
บ้านเนี้ย
ไปทางไหนล่ะไปทางไหนล่ะโอ้เบิ่งเขาเฮ็ดใหม่ตัวนี้
เดี๋ยวน่าจะไปทางนี้แหละ
เด้อพี่น้องทางนะ
น่าจะผ่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มอไซค์ตัวนั้นก็นัก <laughs> ขี่ตามตูดพี่เมย์พี่เมย์ก็คอยไปมอไซค์ก็คอยไป อืมเขาทุบใหม่บ่มันเป็นบ้านใหม่บ่ตัวนี้
นี่นี่เป็นแคมป์ตัวนี้
ใช่มันจะเป็นแคมป์อยู่
เป็นแคมป์
แคมป์คนงานกัน
นี่หมู่บ้านยังนี่มิง
ไม่รู้
ปรึกษา
ปรึกษาบ่
ที่มาเตะตะกร้อ
มีเสื้อด้วย
มันมาเตะตะกร้อกับพวกตะพอน
นี่แหละหมู่บ้านนี่พี่น้อง
บ่แม่นน่าจะบ่ถึงเอามาเอาหยัง
จะหมู่บ้านอีหยังมาซื้อของอีกบ่นี่หรือว่าจังได
มาซื้อของอีกบ่
คือไปหลงทางบ่น้องเมย์ เอาเด้อพี่น้องนี่หมู่บ้านนี่สวยสวยเลย นี่นี่หมู่บ้านนี่
สลานสิริ
สระ
โอ้งามเด้อเจ้า
สลานสิริงาม
เหมือนเหมือนอยู่เมืองนอกอีเอมเลยว่ะอีเอมก็เป็นหลังเป็นหลังนั่นนี่แหละเขาไปเอาเออเขาไปเอาอัน
ใช่ แบบนี้เหรอ
ไออันนี้มามั้งออกแบบมาแต่ปุ่นมั้ง
นี่ออนถึงแล้ว
นี่มาบริจาคน้ำนี่เด้
เมาเมาออกจากล่างมานี่
ฮะ
เมาจากล่างมา
เมากับเมาตัว เบิดเท่าไรล่ะฮะ
บอยเดี๋ยวมัน เซลไหม เดี๋ยวมันเอามาขายบัตร
โอ้ไปขายบ้านบ่
บอขายนะ
ขายอยู่ไส
เป็นเซลขาย ไอ้นั่นมันต้องมาร้อง
นี่นี่เบิ่งเบิ่งเพิ่นไปบริจาค
เอาเลยค่ะรถคันนั้นน่ะ
ไฟใหม่กับ ซอยกระทิงแดงนี่ นี่เด้ อืม น้องพิมพ์เข้าแอบหน่อยสิลูกรถรถ รถจะเอาไปกินแล้วเอายังถ่ายรูปอยู่รถจะเอาไปกินแล้ว <laughs> พิมพ์หลบสิ พิมพ์ไปช่วยขนสิลูกเอาเอากับพี่มิงไปจะได้มีบุญหน่อยไปพี่มิงให้น้องถือหน่อยอันนึง
อ่าให้น้องซื้อหน่อย
จะได้บุญเยอะหน่อย
ไหนแฟชั่นไม่มาช่วยกัน
เออช่วยกันลูกไปไปช่วยกัน
อันนี้ถุงเด้อให้เขา
อืม
ใส่แจกกันแจกกัน
อืม โอ้ใหม่แบบนี้บ่เนาะ เดี๋ยวได้ไปเบิ่งไฟใหม่ก่อน ใหม่แคมตัวนี่เออนั่นเด้ใหม่แคมพุ่นน่ะ แคมซอยกระทิงแดงจ้ะพุ่น
ว่ารถแถวนี้มันเยอะ
อืม รถเยอะ พุ่นน่ะ อืม น้องพิมพ์ไป โอ้น้องพิมพ์ได้ช่วยอยู่น้องพิมพ์ช่วยอยู่เนาะ นี่ไงรถตะแหล่ตกหลุมเลย ตกโคลนเลยรถตะแหล่เนี่ย อ่าน <laughs> ตะแหล่รถตกโคลนเลยเหรอพ่อ พ่ออ้าวเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เท่านี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวรอไอ้เบิ่งคลิปหน้าต่อเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ยายนางตะแหล่เด้อจ้า
ดู โอ้ยใหม่ แต่ว่าฟังนี่อ่ะเพิ่นเอาอยู่มั้งนี่ดู เสร็จเลย แล้วนี่ โอ้ สังกะสีเนาะเป็นเพิ่งใหม่เนาะ อือ ข้างหลังก็เป็นบ่อเป็น บ่อตัวนี้ ต้นนี้ระเบิดนี่อันตรายเลยตัวนี้ นะ ดีดีไม่ระเบิดนี่เนี่ยตัวเนี้ยเนาะ เออดีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละตัวตัวอันตรายเลยเนี่ยดูเนี่ย โอ้
เพิ่นเอาไว้นอนเฮ็ดงานบ่ ทำก่อสร้างบ่
ผมเลย
ช่วยรถคันนี้หน่อยค่ะ
เสร็จจริงๆเลย
ไปไม่ได้แล้วค่ะนี้
นะ
เออ
ออกไปแล้วบัดนี้พี่น้อง เอาน้ำเอาหยังมาบริจาคเพิ่นแล้วออกไปแล้วนี่ แล้วก็สิไปพุ่นไปเติมน้ำมันเข้าบ้านบัดนี้พี่น้อง อ้าวเบิ่งสิให้เบิ่งบ้าน บ้านสวยๆนี่เด้อนี่เด้บ้านคล้ายๆเมืองฝรั่ง คล้ายๆเมืองอีเอม อีด้า นี่แหละพี่น้องสวยบ่พี่น้องสวยบ่ หมู่บ้านนี่สวยเนาะพี่น้อง ดูน้ำเขาก็สวย นี่เด้อพาชมเบิ่งเด้อ เมืองไทยเจ้านี่นี่สวยเด้ เมืองไทยเราก็สวยอยู่นะ
แม่
ครับ
เมืองไทยสวยกว่าเยอะ
เออ เมืองไทยสวยกว่าเยอะน้องฟิล์มบอกว่า สวยนี่ก็สวยเลยนี่ อ้าว คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อว่าเห็นที่เป็นอัน เรื่องดีๆ เรื่องบุญเรื่องสายบุญ ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ ไอ้ตาแหลนเด้อ ยายนาง บายบาย